ช่วงใกล้หมอชะลอวัยวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากอีกเช่นเคย เมื่อเราดูแลสุขภาพกายดีแล้ว เราก็ควรดูแลสุขภาพจิตให้ดีตามไปด้วย และในวันนี้ช่วงหมอแอมก็มีเคล็ดลับวิธีในการดูแลสุขภาพจิตที่ดีมาฝากกันค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการใกล้หมอชะลอวัยนะครับ รายการสุขใจใกล้หมอช่วงหมอแอมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยในหัวข้อกว้างๆหน่อยนะครับ อาทิตย์นี้เนี่ยผู้ใหญ่หลายท่านอาจจะชอบนะครับ วัยรุ่นทั้งหลายอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่แหมไม่เห็นเกี่ยวข้องกับฉันเลยไม่ได้ หลายสิบตอนหลายๆอาทิตย์นะครับ หลายๆเดือนที่เราอยู่ด้วยกันมาเนี่ยหมอพูดไปหลายส่วนทีเดียว ทั้งหมดนั่นดูจะมีความหมายมีข้อมูลมีประโยชน์มีสิ่งดีๆ ดูเหมือนจะเป็นเคล็ดลับในการใช้ชีวิตที่มีความสุข และสุขภาพดี แต่หมอบอกตรงนี้ไว้เลยว่าทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ย มีผลกับสุขภาพเราแค่ครึ่งเดียว ทำไมครึ่งเดียวพูดมาตั้งหลายอาทิตย์แสดงว่าอีกครึ่งหนึ่งนี่อะไร ครึ่งหนึ่งที่เรากล่าวมานี่เราเรียกหัวข้อใหญ่ๆไว้ว่าหัวข้อนี้คือสุขภาพกาย สุขภาพกายก็เรียก physical health คือกายเรานี่แหละ จับหัวใจจับไตจับตับจับผิวจับอะไรเราตรวจสอบได้ในผลเลือด วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องลี้ลับซับซ้อน จับต้องยาก นะครับ คนเราถ้าเกิดสุขภาพกายดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ไม่ใช่มีชัยไป 100% อีกครึ่งหนึ่งที่หมอยังไม่ค่อยได้กล่าวถึงตั้งแต่เริ่มต้นมาถึงจุดนี้เพราะมันเป็นเรื่องยากนะครับ ที่ผ่านมาหลายอาทิตย์เหมือนเราเรียนปริญญาตรีปริญญาโทนี่ปริญญาเอกนะคนบางคนไม่ต้องเจอหมอแอมไม่ต้องฟังสุขใจใกล้หมอเลยแม้แต่ตอนเดียวเขาก็มีชีวิตที่มีความสุขได้ถ้าเขาทำฝั่งนี้ ฝั่งนี้คืออะไรฝั่งนี้เรียกสุขภาพใจ สุขภาพใจภาษาอังกฤษเรียก mental health mental คือจิต ในหัวข้อตรงนี้แบ่งแยกเป็นหลายกรณี คนไข้หนึ่งคนรักษาสุขภาพกายหมอทำให้จนดีหมดแล้ว ยังเครียดทำงานหนักกินเยอะไม่ปล่อยวางซึมเศร้าไม่ออกกำลัง จะดีไหมตอบหน่อยสิ ไม่ดีหรอกนะครับพังไปตั้งแต่เครียดแล้ว ฝั่งนี้เองคือสิ่งที่ไม่มียารักษา ไม่มียาในโลกใบนี้นะครับที่ทำให้เรานอนหลับ ยานอนหลับที่เรากินอยู่เสมอคือยาที่ทำให้เรา ป๊อก ป๊อกคืออะไร คอมพิวเตอร์ hang ถ้าเรามีสติ เราก็มาซ่อม ซ่อมให้ดีเราแก้เสร็จ หายเราก็ปิดเครื่อง นี่คือเรียกแก้ที่ต้นเหตุ ยานอนหลับคือยาที่ ถอดปลั๊กเลย ถอดปลั๊กปุ๊บไฟดับเลิกเสียบใหม่ ทำบ่อยๆเป็นไงเจ๊งนี่ขนาดแค่คอมพิวเตอร์ นะครับยานอนหลับยาแก้เครียดยาต้านซึมเศร้ายาอะไรก็ตามแต่วงเล็บไว้ก่อนถ้าเราเป็นโรคจิตเวชจริงๆคือคนเป็นโรคที่เกี่ยวกับเรื่องจิตเขาต้องกินนะเพราะอันนี้คือการผิดปกติของการสั่งการของสารสื่อประสาทในสมองยาแก้เครียดยาซึมเศร้ายาอะไรก็ตามแต่กินได้ถ้าหมอผู้เชี่ยวชาญเขาเป็นคนจ่ายให้เราว่าเราจำเป็นต้องทาน แต่ในกรณีนี้มีหลายคนทีเดียวทางบ้านไม่ได้เป็นนะแต่ขอเป็นหน่อย ฉันซึมเศร้าขอกินหน่อยกินยานอนหลับกินยาแก้เครียด ไปถามหมอฝรั่งไปถามหมอส่วนใหญ่ก็บอกอ้าวก็คงจะได้แต่ถามหมอหมอเป็นคนหนึ่งที่พูดเรื่องนี้มาตลอดหลายปีว่าสุขภาพจิตก็ต้องแก้ด้วยตัวเรา นะครับพระท่านว่าไว้เสมอว่าอะไรเกิดขึ้นที่จิต เรื่องจิตมีอะไรบ้างที่เป็นศัตรู โลภะ โทสะ <coughs> โมหะ โลภโกรธหลงนะครับความโลภความอยากมีความอยากได้สตังค์ความอยากรวยความอยากได้ของคนอื่นเขา แย่เนาะแย่ โมหะขี้โมโหชอบด่าชอบว่าไม่ให้อภัยใครทุกคนผิดหมดยกเว้นตัวเราเอง กิเลสทั้งนั้นเลยนะครับโลภะโทสะโมหะโมหะคืออะไรความโลภนะครับความโลภคือความอยากได้อยากใหญ่อยากมีอยากมียศอยากมีตำแหน่งอยากมีชื่อเสียงอยากเป็นหัวหน้าเขาอยากแทงหลังเขาหน่อยอยากขึ้นมาใหญ่เกินทั้งหมดตรงนี้เนี่ยไม่ผิดนะครับหมอกำลังจะคุยกับผู้ชมทางบ้านในหัวข้อของประชาชน ไม่ใช่พระ นะครับพระคุณเจ้าทั้งหลายท่านได้ถูกฝึกได้ถูกสอนได้ถูกสั่ง ได้ถือศีลนะครับท่านถึงมีพระวินัยที่น่ายกย่อง พอย้อนกลับมาในตัวเราเนี่ย ย้อนกลับไปหลายๆตอนที่หมอพูดคำว่าปล่อยวาง มีหลายคนสอบถามเข้ามาบอกหมอพูดง่ายนะทำยากปล่อยวางเนี่ยพูดง่ายทำยากใช่นะครับถ้าเราเป็นพระคุณเจ้าเราเป็นคนที่บวชเรียนมาเราเป็นคนที่มีศีลธรรม เราอาจจะเห็นเรื่องนั้นไม่ดี เราปล่อยวางคือเราไม่มองเราเห็นเราไม่จับเราเดินผ่านไปอันนี้เขาเรียก สูงส่ง หมอเองก็ไม่ใช่พระนะครับเคยบวชเรียนมาศึกษาธรรมะมาเยอะแต่ก็ยังละทุกอย่างไม่ได้ยังคงเป็นมนุษย์อยู่คนหนึ่ง เราอาจจะจำเป็นที่เราอาจจะใช้หลักการของการปล่อยวางเลยไม่ได้ นะครับสิ่งที่มนุษย์ทำหมอบอกเคล็ดลับไว้หน่อย นะมนุษย์เราถ้าหมอบอกปล่อยวางเลยเช่น อย่าไปสนใจเรื่องรวยอย่าไปอยากได้รถสปอร์ตอย่าไปอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนม ถ้าบอกอย่างเงี้ยทำไม่ได้หรอก การเป็นมนุษย์ทำได้ง่ายกว่านั้นคือการ จับขึ้นมาเลยอยากได้อะไรทำเลยถ้ามันไม่เดือดร้อนคนอื่นวงเล็บไว้นะถ้าไม่บาปไม่ผิดศีลไม่เดือดร้อนคนอื่นทำเช่น อยากได้กระเป๋าใบนี้ซื้อมาเลย เขาเรียกการจับขึ้นมาและให้เรารู้นะว่าของเหล่านี้จำเป็นกับเราไหม ซื้อรถมาซื้อนั่นมาซื้อนี่มาทำมาทำตำแหน่งมาหาเงินมาเขาเรียกว่าการปล่อยวางสำหรับพลเรือนหรือฆราวาสคือการจับขึ้นมาดูแล้วรู้ว่าร้อน พอมันร้อนปุ๊บก็รีบวาง ใครจับไว้นานก็ไหม้ ใครจับไว้เร็วก็อุ่นๆก็เลิกนะครับหมอเองก็ใช้สูตรนั้นอยากได้ทำไมเดือดร้อนใครไม่ได้ยืมร้อนไม่ได้ปล้นใครมาทำซื้อมาใส่ดูเสร็จโอ้มีอยู่เรือนเดียวนาฬิกาเอาอีกเรือนนึงจะใส่ยังไงใส่2ข้างใส่4เรือนใส่5เรือนมีนะคนแบบนั้นหมอเคยเจอ นะมีคนไข้คนหนึ่งใส่นาฬิกามา4เรือน มีตังค์เยอะไม่รู้จะใส่ไว้ไหนใส่ข้อเท้าด้วยนะนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราก็จับมาดูก่อนแล้วเราก็วางนะครับนี่คือหลักการข้อที่1ในการรักษาสุขภาพจิตนะครับเราคงจะมีหลายตอนแล้วคุยกันไม่จบนะในเรื่องเหล่านี้นะครับแต่สุขภาพจิตแบ่งออกเป็นหลายส่วนนะสุขภาพจิตหรือสุขภาพในร่างกายเหล่านี้เนี่ยทางด้านร่างกายไปแล้วทางด้านจิตคือ1ไม่เครียด 2ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ออกเยอะไม่ดีเท่าออกทุกวัน แต่ออกเบาๆนะครับ3อากาศต้องหาเองถูกไหมเราหายใจเองเราจะอยู่ในเมืองอยู่ในฝุ่นควันเยอะๆไม่ได้ต้องไปอยู่ต่างจังหวัดไปพักผ่อนชาร์จแบตร่างกายบ้างนะครับ3 4คือการกินนั้นในเมื่อเราทำเสร็จคือเรากินดีกินของที่ดีหมอพูดไปหลายตอนนะไปหาดูนะครับในเทปของ รายการสุขใจใกล้หมอนะครับที่ช่อง PPTV นี้จะมีหลายตอนที่บอกถึงเรื่องของการกินเพราะฉะนั้นเมื่อเราทำได้หมดทุกอย่างนี้เราก็จะได้2แขนที่สำคัญ คือครึ่งหนึ่งสุขภาพกายครึ่งหนึ่งสุขภาพใจถ้าคุณทำได้อย่างนี้ เป็นบุญที่สุดแล้วในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ขอฝากทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ก่อนจะจบรายการว่าพยายามนะครับว่าวันเดียวทำคงไม่สำเร็จหมอพูดได้หมอสอนได้หมอทำเองทั้งหมดก็ยังทำไม่ได้ แต่การสอนผู้คนทำให้หมอกลับมาบอกตัวเองว่าละอายนะถ้าเราไปทำในสิ่งที่เราบอกเขาห้ามทำเนี่ย นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผู้ชมทางบ้านไปบอกต่อไปสอนต่อหนึ่งถ้าแม้ว่ามันจะไม่ได้เลยเนี่ยหมอบอกเลยได้บุญแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสอนต่อให้ทุกคนอยู่ในช่วงที่ ละกิเลสนะครับช่วงนี้ใกล้วันพระนะครับละกิเลสละโลภะละโทสะละโมหะทำจิตใจให้สะอาดไม่อยากได้ของใครไม่อยากมีของใครไม่อยากทำอะไรใครออกกำลังกายให้ดีฝากไว้เท่านี้นะครับนี่คือช่วงเวลาของความสุขจากจิตนะครับเราอาจจะมีตอนเกี่ยวเรื่องของเรื่องจิตอีกถ้ามี feedback กลับเข้ามาเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นขอลาที่นี้ไปก่อนก่อนเวลาจะหมดณตรงนี้ สวัสดีครับ
การดูแลสุขภาพจิตไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถนำไปปฏิบัติกันได้ง่ายๆเลยเลยค่ะ และต่อไปเราก็จะเป็นคนที่มีสุขภาพกายดีและสุขภาพจิตก็ดีตามมาด้วยค่ะ แล้วอาทิตย์หน้าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันอีก อย่าลืมติดตามชมช่วงใกล้หมอชะลอวัยกับหมอแอมป์ในอาทิตย์หน้านะคะ
วันนี้คุณผู้ชมได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ anti aging นะคะ หรือว่าเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะ ก็เอาเป็นว่านั่นเป็นองค์ความรู้ที่ดีที่จะทำให้คุณนั้นสวยและหล่ออย่างยั่งยืนด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ก่อนหน้านั้นเรื่องราวของงูสวัสด์เป็นโรคที่ใกล้ตัวนะ เพราะฉะนั้นเราต้อง
ใกล้มากๆค่ะ
รู้จักเอาไว้ค่ะ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพนะคะ สามารถฝากคำถามไว้ได้ใน Facebook สุขใจใกล้หมอ ถ้าคำถามในส่วนตัวก็ inbox มานะคะ เรามีคุณหมอตอบทุกคำถามค่ะ วันนี้เวลาของสุขใจใกล้หมอก็หมดลงแล้ว พี่ปลายธนาอัมพุทธและจุกจิกสุภาดาวิจักรชวงศ์พร้อมทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ